ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับเป็นช่อง การเลือก ค้นหานะครับสูตรคำนวณแนวทาง ตัวเลขนะครับเพื่อที่จะไป ประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ในแต่ละงวดนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผม ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ถูกรางวัลเนาะถ้าเกิดใครยังไม่ถูกก็ถ้าชอบถ้ารักนะครับชอบในการเสี่ยงโชค ถ้าพลาดในงวดนี้แล้วก็ลองต่องวดหน้านะครับไม่มีถอยนะครับ อันเวลาก็หมุนไปเรื่อยนะครับกลับหลังไม่ได้นะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับผมก็มีสูตรที่เข้าแล้วก็มีสูตรที่หลุดนะครับ สูตรไหนเข้าเราก็จะตามต่อนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ได้ลงให้ เป็น10ล่างนะครับ ในคลิปแรกนี้เราจะมาเจอกัน หาหลัก10ล่างก่อนนะครับ สองสูตรนี้นะครับเป็นสูตร สูตร7แล้วก็สูตร2นะครับได้แอดได้เอาไปชนกันในคลิปนั้นนะครับในงวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมา ก็ชนกันแล้วได้เลขอยู่ที่เหลือเลขอยู่5เลขนะครับเหลือเลขอยู่5ตัว ก็เหลือเลขอยู่ที่90124แล้วทีนี้พอไปตัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ได้ไปตัด9ออกไป2ออกไป4ออกไปก็จะเหลืออยู่ที่0แล้วก็1ผลปรากฏว่า เลขล่างออกที่9 2อ้าว ไปตัดถูกตัวพอดีพอดีเลยนะครับ สูตรยังเดินต่อนะครับสูตรนี้ก็มี9สูตรนี้ก็มี9นะครับชนกันเลยได้9แต่ไป ในเลข สูตรดับสูตรหนึ่งมันหลุดนะครับก็เลยทำให้มาตัดตรงนี้ไป ในงวดนี้จะยังไม่ตัดในคลิปนี้ก่อนนะครับจะเอามาชนกันก่อนนะครับ เริ่มจากเอา2สูตรนี้นะครับสูตร7แล้วก็สูตร2มาชนกัน ว่าจะได้ที่กี่ตัวมาดูก่อนนะครับผม สูตร2นะครับก็คือสูตรนี้นะครับสูตร10ล่าง แล้วก็ดับ10ล่าง จาก เดินเข้ามาต่อเนื่องนะครับผมเดินเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็สูตรดับก็ยังดับอยู่ แล้วงวดที่ผ่านมานี่ครับ9มันหลุดนะครับสูตรดับหลุด ก็เลยทำให้ตัด9ในชุดนั้นไปนะครับ แต่ในสูตรของเขายังเดินต่อนะครับก็ได้อยู่ที่7890124นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ7890124เราจะมาตามชุดนี้นะครับผม วิธีทำนะครับก็ใช้ หลัก10ล่างคูณ3แล้วก็ บวกด้วยหน่วยคอ2ก็คือ9 1ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยร้อยคอ3คือ1 1ครั้งได้เท่าไหร่บวก8คงที่นะครับ ในงวดนี้ก็จะได้อยู่ที่9 3 27 7บวก9ได้6 6บวก1ได้7 7บวก8นะครับ เดี๋ยวบวก8ก็จะได้5นะครับ ก็ นับไปก่อน5 6 7 8 9 0บวกด้วย2นะครับก็จะเป็น0 0แล้วก็บวกด้วย2ก็จะเป็น2ก็จะได้หลัก10ล่างนะครับในสูตรนี้5 6 7 8 9 0 2นะครับ ส่วนสูตรดับก็สูตรนี้นะครับสูตรที่6นี้มันหลุดเราก็ทำไว้ดูเฉยๆนะครับยังไม่ใช้นะครับอย่างนี้ แต่ก็ ยังไม่เอาไปตัดในคลิปนี้นะครับเอาไปตัดคลิปหน้าถ้ามันได้น้อยตัวเราก็ ไม่ต้องใช้นะครับผม ถ้ายังเหลือหลายตัวเราก็จำเป็นต้อง เสี่ยงเอาไปตัดนะครับผม5 6 7 8 9 0 2นะครับสูตรนี้ เรามาดูสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปก็คือสูตร7นะครับผมสูตร7นะก็คือสูตรนี้นะครับ สูตร7 9 0 1 2 3 4 5นะครับ นี่ งวดที่ผ่านมา9 0 1 2 3 4 5ก็เดินต่อเนื่องมาเหมือนกันนะครับเข้ายาวมานะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่29นะครับแล้วก็ได้นำเสนอไปแล้วหลายงวดนะครับก็ยังเดินอยู่นะ ก็เข้าไปที่9นะผลรางวัลออกที่92ในหลัก10ก็ถูกต้องนะครับผมแต่ตัวตัดมันผิดนะครับแต่สูตรยังเดินต่อ ก็ใช้หลักหมื่นนะครับวิธีทำใช้หลักหมื่น บวกด้วย10บนแล้วก็บวกด้วย10ล่างบวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะ ก็จะได้9บวก1ได้0ก็จะได้9 9บวก2นี่1 1บวก6คงที่ก็จะได้7สูตรนี้เป็นสูตรนับเรียงก็จะเป็น7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3นะครับผม ก็จะได้ตรงนี้นะครับนี่คือสูตร2แล้วก็สูตร7นะครับ สูตร2และสูตร7 <coughs> เดี๋ยวเราลองเอาสูตร2และสูตร7นี้ชนกันก่อนจะได้สักกี่ตัวจะได้ตัวไหนบ้างนะครับผม หาอะไรมาปิดตรงนี้ไว้ก่อน นี่นะครับ เอา2สูตรนี้ชนกันก่อน เริ่มจาก5นะครับ5นี้ ไม่มีนะครับ6ไม่ชน7 7นะ นี่1ตัวนะครับ8 8 1ตัว9 9อีก1ตัว0 0อีก1ตัว2 2อีก1ตัว ก็จะ2สูตรนี้ชนกันที่5ตัวนะครับชนกันอยู่ที่7 8 9 0 2 ตัวไม่ชนก็จะมี5มี1มี3นะครับผมแล้วก็6เนาะ ที่ไม่ชน2สูตรนี้ชนกันได้อยู่ที่ปากกาสีแดงนี้นะครับชนที่5ตัว7 8 9 0 2แล้วทีนี้ไหนๆเราก็จะตัด นะครับ ตัดให้มันเหลือน้อยตัวลงอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาอีกสูตรหนึ่งนะครับมาชนกันเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาอีกสูตรหนึ่งมาชน จะใช้สูตรนี้นะครับสูตร10ล่าง EY นี้ YE EY นี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ยาวมากนะครับอยู่ที่23งวดนะครับ ที่เขาเดินต่อยังไม่หลุดนะ23งวดแต่ย้อนไปอีกนั้นรวมทั้งหมดที่ได้ทำนะก็คือ30กว่างวด แต่เขาจะหลุดอยู่ 2-3 งวดนี่แหละนะครับพอหลุดแล้ว แต่เว้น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 หลุดนะครับไม่ใช่ว่าหลุดต่อกัน3งวดหมายความว่าเว้นเว้นหลุด แล้วทีนี้หลังจากนั้น เขาก็เดินมาต่อเนื่อง23งวดยังไม่หลุดนะครับก็คือรวมกับงวดที่แล้วเป็นงวดที่23นะครับ ก็ยังไม่หลุดก็เลย คิดว่าจะเอาสูตรนี้นะครับ ไปชนกันกับ2สูตรนั้นนะ วิธีทำนะครับก็ใช้หลักพันบวกหน่วยบน แล้วก็บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย110คอ1นะครับผมก็จะได้อยู่ ได้เท่าไหร่บวก1คงที่นะครับได้เท่าไหร่บวก1คงที่ ก็7บวก1ได้8นะครับ8แล้วก็90ก็คือ0ก็เริ่มใหม่เลยก็จะเป็น8กับ1เป็น9 9บวก1คงที่ก็จะได้0นะก็จะได้0บวก2คงที่ก็จะได้2แล้วไล่ไป3 4 5 6 7สูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่0 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวเอาไปชนกับสูตรนี้ ก็คือนี่นะครับสูตร EYYE นี้นะครับเขียนผิดสลับที่กัน ถ้าชนกัน2สูตรก็จะได้7 8 9 0 2ถ้าชน3สูตรก็จะได้อยู่ที่ เริ่มจาก5 5ชน2สูตรไม่เอานะครับ6 2สูตร7 7 7นะครับนี่นะครับ7ชน3สูตร8 8 2สูตร9 9ก็2สูตร0 0 0 3สูตรนะครับ2 1 2 3 2ก็3สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่ไม่ชนกับเพื่อนก็จะมี4เนาะ มี4ตัวเดียวที่ชนมาสูตรเดียวนอกนั้น2สูตร ที่เด่นที่สุดจาก3สูตรก็จะเป็น7 0 2นะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้เด่น หลัก10ล่างงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์66นะครับ ให้เด่นอยู่ที่7 0และก็2อันนี้คือจากตัดจาก3สูตรนะครับผม ส่วนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับจะใช้2สูตรนี้นะ จะเอาแค่2สูตรนี้ ก็จะได้อยู่ที่ 5 ตัวนี้นะครับ ชอบตัวไหนลองเลือกไปใช้สักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า เขาก็เดินต่อเนื่องมานะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาที่เอามาชน 2 สูตรนี้นะครับ ก็ยังเดินอยู่นะครับ เดินทั้ง 2 สูตร ก็มี 9 0 1 2 4 นะครับ ไปตัดผิดตัวเฉยๆนะครับ ตัวที่ เนี่ยตอนที่ตัดครั้งแรกนะครับ มี 9 นะครับผม ก็เหมือนกันกับ ชุดนี้นะครับ อันนี้คือตัดครั้งแรกนะ ก็จะมี 7 8 9 0 2 อันนี้คือชน 3 สูตรก็จะได้อยู่ที่ 702 นะครับผม ถ้าไม่คิดอะไรมากทำตามสูตรนะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่ 7 0 2 8 แล้วก็ 9 นี้ก็เป็นตัวรองก็แล้วกันในหลัก 10 ล่างนะครับ คาดว่านะครับ คาดคะเนเท่านั้นนะครับ ตามสูตรเขาเคยเดินมาแบบนี้นะครับ ดูว่างวดถัดไป งวดที่จะถึงนี้เขาจะเดิน ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับ เขาจะเดินตามแนวที่เราได้บวกลบคูณหารกันไว้นี้ไหมนะครับผม ถ้ามันเดินต่อเราก็มีสูตรดีๆไว้ติดตามแบบนี้นะครับผม อันไหนที่มันเข้านะครับ แล้วก็ จะนำมาเสนอนะครับ อันไหนที่ยังไม่เข้าหรือว่ามันหลุดเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับผมเราก็ต้องเอาที่มันเดินจริง ๆนะครับ แล้วชุดนี้เขาก็เดินจริงนะครับ ก็เลยนำเสนอต่อนะครับผม ชอบนะครับก็เก็บไว้พิจารณานะครับ ผมหลัก10ล่างนะ702นะครับถ้าชุดเต็มก็ 78902 นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ